สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานชาวราศีกุมภ์ค่ะ เรามาดูกันสิว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์นะคะ กลางเดือนสิงหาคมแล้ว อีกแค่สองอาทิตย์นะคะ ก็จะสิ้นเดือนแล้วค่ะ เรามาดู พลังงานชาวราศีกุมภ์กันดีกว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์คะ เรามาดูกันค่ะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์ใบแรกเลย Ace of Swords ค่ะ การตัดสินใจนะคะ คุณกำลังได้ตัดสินใจได้ รับข้อความได้รับ ความชัดเจนบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น เรียกได้ว่าในช่วงนี้อะไรที่ เอ่อมันกำลังจะเกิดการคลี่คลายการเปลี่ยนแปลงค่ะ ความสว่าง ความกระจ่าง ความ เอ่อการตัดสินใจที่ตรงไปตรงมา การตัดสินใจแบบ แบบที่ทำให้คุณรู้สึกมันมันใช่อ่ะ มันถูกต้องอ่ะ มันจะมี intuition ในการตัดสินตัดสินใจที่ใช่เกิดขึ้น การได้รับข้อความการติดต่อจากใคร ได้รับได้รับอะไรบางอย่างจากใครนะคะ หรือว่าได้ ได้ตัดสินใจอะไรบางสิ่งกระทันหัน หรือว่าอยู่ๆก็ตัดสินใจแบบนี้แหละ จากที่ลังเลมานานแสนนาน อยู่ๆก็รู้สึกว่าใช่ละ อะไรแบบนี้ค่ะ มันมันมันผุดในในสิ่งสิ่งนั้นขึ้นมานะคะ แล้วก็ ชัยชนะบางเรื่องกำลังจะเกิดขึ้น อะไรที่มันรู้สึกติดขัดติดปัญหาติดประเด็น เดี๋ยวจะได้รับคำตอบ เดี๋ยวจะได้รับการคุยการเจรจานะคะ ที่จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องของเอ่อ ความจริงบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ The Chariot ค่ะ คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังได้ อยู่ๆก็ได้เดินทางนะคะ อยู่ๆก็ได้ตัดสินใจเดินทางเดินทางไกล อยู่ๆก็ได้รับข่าวดีจากแดนไกลทางไกล แล้วก็ความมุ่งมั่นใน ตัวตนของคุณนั้นจะนำพาให้คุณได้ รับความสำเร็จค่ะ ในเรื่องของการงาน เรื่องของการเดินทาง แล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลง อย่ากลัวที่จะ ก้าวต่อไปนะคะ ในอีก อุปสรรคหนึ่งนะคะหรือว่าอีก choice หนึ่งในชีวิตอีกทางโอกาสหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นหมายถึงว่าอาจจะมีโอกาสอะไรเข้ามาทำให้คุณได้ไขว่คว้าโอกาส การทำงานโอกาสสร้างเงินโอกาสในการเดินทางครั้งนี้อาจจะทำให้คุณได้ได้ไขว่คว้าหยิบจับอะไรที่เป็นเป็นเงินเป็นทองนะคะหรือว่าได้จับอะไรที่เป็นใหม่ๆนะเช่นอาจจะตัดสินใจในการ เรียนต่อภาษาเรียนต่อในเรื่องของการเดินทางหรือว่าอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับความความสนุกสนานแล้วก็ adventure บางอย่างทำให้คุณได้ได้ไปไกลในทิศทางนั้นๆนะคะเหมือนกับในช่วงนี้การเดินทางบ่อยๆหรือการออกเดินทาง ไปที่ไกลๆใกล้ๆเช้าเย็นกลับก็ได้อะไรบางสิ่งอะทำให้คุณมี energy ดีๆและทำให้คุณได้ ได้ทั้งงานได้ทั้งเงินเข้ามานะคะเรียกได้ว่าสัญชาตญาณของคุณอาจจะทำให้คุณได้ ได้ก้าวไปสู่ การออกเดินทางให้คุณได้เดินทางไปตรงนู้นไปตรงนี้ตามใจเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกมีพลังงานอยู่ๆก็อยากไปตรงนู้นอยากไปตรงนี้อยากทำสิ่งนู้นอยากทำสิ่งนี้นั่นคือสิ่งที่ทำเลยค่ะแล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์บางอย่างเกิดขึ้นการต่อยอดไปในหนทางนั้นๆเกิดขึ้นต่อยอดในการงานต่อยอดธุรกิจต่อยอดของโอกาสหรือว่าได้ไอเดียนะคะจุดประกายอะไรบางสิ่งอย่าง ตามความฝันของคุณให้กลายเป็นจริงนั่นเอง เรียกได้ว่าไม่ได้เล่นๆเลยค่ะเพราะว่าความมุทะลุดุดันของ The Chariot นั่นก็คือสร้างและมีพลังเป็น powerful มากๆที่คุณจะได้ทำสิ่งนั้นอยู่ๆคุณอาจจะรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์จากใครบางคนเดินทางมาหาเซอร์ไพรส์จาก ข่าวแดนไกลทางไกลโดยที่ระหว่างคุณกำลังเดินทางก็ได้เช่นกันนะคะมันเป็นเรื่องราวที่ที่ดีมากๆเลยค่ะ หรือว่าอยู่ๆคุณอาจจะได้ตัดสินใจด่วนนะคะในการ รับ รับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้หรือว่าได้ตัดสินใจด่วนในเรื่องของการเดินทางครั้งนี้นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันอีกค่ะว่า ชาวราศีกุม Knight of Cups นะคะคุณรู้ไหมคุณอาจจะพบเจอ ใคร แดนไกลที่เข้ามาชอบคุณเข้ามาจีบคุณหรือว่าพบเจอเอ่อคนต่างชาตินะคะ เข้ามาจีบ เข้ามา จีบโดยที่คุณไม่รู้ตัวว่าเขาจีบคุณก็ได้นะคะพบเจอพบรักกับใครแดนไกลอยู่ๆก็ถูกใจถูกชะตาถูกโฉลกกับใครบางคนที่แต่งตัวดูดีทันสมัยดูดีมีเสน่ห์นะเจอหนุ่มนักรักสาวนักรักอันนี้ก็ต้องระวังก่อนนะคะใจเย็นๆก่อนค่อยๆคุยค่อยๆเรียนรู้ยิ่งเป็นอะไรใหม่ๆแล้วก็มันก็จะยังคงเป็น passion บางอย่างแล้วก็ยังไม่ได้เห็นธาตุแท้ของกันและกันแนะนำให้คุยไปก่อนค่ะชิวๆสบายๆเดี๋ยวทุกอย่างมันจะออกมาด้วยการกระทำแล้วก็วันเวลาทุกอย่างที่จะพิสูจน์นั่นเองนะคะ และมีโอกาสบางท่านแน่นอนเลย จะมีใครบางคนเข้ามาสารภาพรักกับคุณ สารภาพความในใจ นะคะ หรือว่าตกลงปรงใจที่จะได้ชัดเจนในความสัมพันธ์กันนะคะ ขยับสถานะความสัมพันธ์หรือว่านัดพบนัดเจอกันแบบนี้นะคะ นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความ ความมุ้งมิ้งกระนุ้งกระนิ้งอะไรใหม่ๆของความรักความสัมพันธ์บางอย่างเกิดขึ้นนะคะ Ten of Wands ค่ะ มีเรื่องที่จะต้องให้แบกรับนะคะ ในช่วงนี้อาจจะหมดไฟ อาจจะท้อ อาจจะคิดเยอะคิดมาก อาจจะต้องแบบอึดอัดอะไรภายในใจบางอย่างเกิดขึ้น สิ่งที่พูดไม่ได้ สิ่งที่ระบายไม่ได้ หรือว่าเมื่อไหร่มันจะถึงวันนั้นสักทีนึงนะคะ รู้สึกว่าเหนื่อยมากแล้วนะคะ จะขาดใจอยู่แล้วนะคะ อย่ายอมแพ้ค่ะ เดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไป เดี๋ยวมันจะคลี่คลาย เดี๋ยว เดี๋ยวคุณจะได้ก้าวเข้าสู่ชัยชนะของคุณ จงเชื่อมั่นว่าคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะได้รับข่าวดี คุณจะได้รับชัยชนะแน่นอน แต่ว่าหนทางที่จะไปนั้นน่ะ มันมีบางอย่างเกิดขึ้นเสมอ การเปลี่ยนแปลง การพลิกผัน บางสิ่งเราก็รู้สึกว่ามัน มันดีนะ ดีมากๆเลย แต่พอทำไปแล้วอะ มันอาจจะสะดุดหยุด หรือว่าดูนิ่งๆ ดูช้าๆ ดูท้อๆ ดูหมดไฟ เบิร์นเอาท์กับการทำงานซะอย่างนั้น หรือว่างานเยอะมากเลยช่วงนี้นะคะ จะทำงาน จะทำนู่นทำนี่ก็รู้สึก งานล้นมือไปหมดนะคะ แบกทั้งงาน แบกทั้งความคิด แบกทั้งภาระที่ต้องจัดการ แบบนี้ก็ต้องผ่อนคลายนะ ผ่อนคลายตัวเรา แล้วก็เรื่องสุขภาพด้วยนะคะ กล้ามเนื้ออักเสบ กล้ามเนื้อปวดเมื่อยเกร็งตึงนะคะ ยืนนานไป นั่งนานไปแบบนี้ก็ต้อง ทำร่างกาย สร้างร่างกายให้แข็งแรง นั่นก็คือการออกกำลังกายนั่นเองสำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในส่วนของ เอ่อการเดินทางหรือว่าการจะทำอะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้ค่ะ ระมัดระวังนะคะ คิดให้รอบคอบก่อนก่อนตัดสินใจ แล้วก็ก่อนที่จะเดินทางตรวจสอบเช็คสัมภาระเราลืมอะไรไหมออกจากห้องน้ำหรือว่าออกจากโต๊ะที่ทำงานการทบทวนนะคะ ที่ที่จะต้องระมัดระวัง แล้วก็ในเรื่องของการเดินทางการพบเจอผู้ปะการสื่อสาร การคุยก็ต้องเอ่อค่อยๆใจเย็นดูว่า เอ๊ะ คนนี้ไว้ใจได้ไม่ได้อย่างไรนะคะ เพราะว่าอยู่ๆเราอาจจะเอ่อเจอกับ มิจฉาชีพในระหว่างการเดินทางหรือว่าในเข้ามาแบบคุยๆกับเราแบบโรแมนติกหรือว่าเข้ามา จีบเราอะไรแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ สามไม้เท้าเกิดขึ้นในเรื่องของ ความหวังนะคะ อย่าหมดกำลังใจ เขาเรียกได้ว่าสิ่งที่คุณมุ่งหวังอ่ะ มันต้อง มันต้องผ่านพ้นไปได้แน่นอน มันต้องเจอแน่นอน มันจะประสบความสำเร็จ มันจะใช่ ใช่อย่างที่คุณรอคอย ทำงานเยอะ ทำงานหนัก ผลตอบรับตอบแทนก็จะต้องดี เงินก็จะต้องมีเข้ามาในกระเป๋ามากขึ้น แต่ถ้ารู้สึกว่ายิ่งทำยิ่งเงินไม่มีก็ต้องจัด วางแผน เรื่องของ อนาคตเรื่องของการเงินใหม่ได้แล้วนะคะ Three of Wands เกิดขึ้นสิ่งที่มุ่งหวังกำลังจะกลายเป็นจริงและ The Death ขึ้นมาใส่ใจเรื่องสุขภาพ ตัวเองนะคะด้วยแล้วก็ในเรื่องของ The Death มันเป็นความสูญเสียนะคะอะไรมันที่อะไรที่เราไม่สามารถที่จะ control ได้นะคะปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปตามธรรมชาติมันเกิดขึ้น มีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปถูกไหมคะภาษาสุภาษิตที่ท่านว่าไว้เพราะฉะนั้นบางอย่างมันเกิดขึ้นเพื่อให้เราได้เรียนรู้กับ กับเรื่องราวนั้นๆกับเหตุการณ์นั้นๆ ทุกอย่างมี มี timing นะคะมี เรื่องราวเกิดขึ้นมีเวลาที่มันเกิดขึ้นในเรื่องราวนั้นๆทุกอย่างมีเวลาของมันนะคะสมมติว่าเรา เรากำลังทำงานนี้อยู่วันวันหนึ่งวันหนึ่งเราอาจจะไม่ได้ทำงานตรงนี้เราอยากไปย้ายงานใหม่ก็ได้อยู่ๆเราไม่คิดจะย้ายงานใหม่อยู่ๆเราก็ได้ตัดสินใจย้ายงานใหม่ก็ได้เช่นกันนะคะด้วยการอิ่มตัวด้วยความเบื่อด้วยอะไรที่มันเรื้อรังมานานแสนนานแบบนี้เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับความเบื่อนะคะหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพถ้าคุณรู้สึกว่าคุณทำงานเยอะทำงานหนักนะคะแบบแบกภาระโดยที่ มองไปแต่ข้างหน้าแต่ว่าไม่ได้มองปัจจุบันไม่ได้มองสุขภาพร่างกายก็จะทำให้สุขภาพร่างกายแย่ แย่ลงแบบนี้นะคะสร้างสร้างร่างกายให้แข็งแรง ถึงแม้ว่าบางโรคมันจะไม่ได้หายขาด นะคะนะคะมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่เราสามารถที่จะสร้างเบสพื้นฐานร่างกายให้แข็งแรงได้โดยที่ออกกำลังกายถ้าเครียดก็ออกกำลังกายว่ายน้ำ plan เดินทางใกล้ๆนะคะ heal ตัวเอ่อ heal ตัวเองให้กับให้ heal ตัวเองให้ให้เรามีความสุขด้วยธรรมชาติด้วยน้ำด้วยต้นไม้ด้วยอะไรที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขสดชื่นนะคะ เพราะว่า ในช่วงเร็วๆนี้ก็อาจจะมีอะไรที่เป็นเก่าๆเดิมๆวนเวียนกลับเข้ามาให้คุณได้คิดให้คุณได้ทบทวนให้คุณได้ตัดสินใจว่าคุณจะไปต่อไหมในความสัมพันธ์ความรักอะไรเก่าๆเดิมๆนะคะวนเวียนกลับเข้ามานั่นเองค่ะ และอะไรที่รู้สึกว่าไม่ดีก็ตัดจบทิ้งไปได้เลยนะคะ The Moon นะคะ Intuition ของคุณส่งสัญญาณบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่คุณจะเจอก็คือบางเรื่องที่คุณจะรู้สึกว่าต้องข่มอารมณ์ข่มใจข่มความรู้สึกของตัวเองให้ได้ มองไปยังข้างหน้า กำ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ไว้ไม่ว่าจะเป็นบทเรียนอะไรก็ตามนะคะบทเรียนความเจ็บเสียใจความรักนะคะขอให้ตั้งมั่นว่าคุณจะเจอความรักที่ดีบทเรียนเรื่องของการเงินบทเรียนของการใช้ชีวิตต่างๆนานามากมายอุปสรรคที่มันจะเกิดขึ้นคุณเชื่อว่าคุณจะได้เจอโอกาสที่ดีหนทางใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นคุณกำลังขอนะคะจากจักรวาลจาก ดี วาย แล้วก็จงและคุณกำลังเชื่อมั่นในตัวคุณเองมากๆว่าคุณจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ ไม่มีอะไรที่คุณจะไม่เจอ คุณจะได้เจอกับสิ่งสิ่งนั้นที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากเจอ สักวันหนึ่งคุณจะได้เจอกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยในเรื่องความสำเร็จในชีวิต เพราะคุณรู้สึก คุณรับรู้ได้ว่าคุณจะไป ว่าคุณจะจะสร้างมันให้ได้ เพราะคุณรับรู้ว่าคุณจะทำมันให้ได้นะคะ ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไง คุณรู้ว่าคุณกำลังที่จะได้เก็บเกี่ยว ผลผลิตกำไรในชีวิต เรื่องของการเงินกำลังสร้างบ้าน กำลังผ่อนรถกำลังที่จะสร้างชีวิตให้ดีขึ้นกำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตกำไรในเรื่องของการปลูกทำสวนทำไร่หรือว่าการที่จะทำอะไรนะคะ จะทำอะไรตัดสินใจอะไรลงทุนอะไรคิดให้รอบคอบ วางแผนคิดเป็นตัวเลขขึ้นมาว่ามันจะต้องมีทุนเท่าไหร่ได้กำไรได้หักทุนต้นทุนอะไรแบบนี้คือคิดประมวลผลสิ่งที่สิ่งที่จะได้รับหรือว่าผลลัพธ์ที่ที่กำลังทำในวันนี้ แล้วก็รอคอยอย่างใจเย็นๆที่มันจะเกิดขึ้น เพราะว่าไม่มีอะไรที่เกิดจากความ ความร่ำรวยหรือว่าเงินหมื่นเงินแสนก็จะต้องใช้เวลาในการเก็บหอมรอมริบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่คุณจะผ่านพ้นมาได้ในวันนี้นะคะ เพราะว่า มันจะเกิดจากความความกำลังความสร้างความผลักดันในตัวตนของคุณ เพื่อที่จะก้าวเข้าไปสู่อนาคตที่ดีกว่า แล้วก็การที่จะได้ฟื้นฟูบางอย่างในตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ฟื้นฟูร่างกาย ฟื้นฟูเรื่องของการเงิน ฟื้นฟูเรื่องของ ความสุขของตัวเองนะคะฮิวตัวเองกว่าที่จะโสดแบบมีความสุขมาจนจนถึงทุกวันนี้นะคะ The Hangman นะคะ ช่วงนี้อารมณ์ความใจร้อนเบาๆนะคะ ปล่อยละวางไว้ Four of Wands ค่ะ ความอีโก้ ความใจร้อนนะคะ ค่อยๆวาง ค่อยๆทิ้ง ค่อยๆละลายมันไปนะคะ เพิ่มพลังงานให้กับตัวเรา ให้อยู่ในพื้นที่พลังงานที่ดี อะไรควรทิ้งระยะห่าง อะไรควรที่จะทำก่อนทำหลัง มันอาจจะมีเรื่องราวความจริงบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เรียกได้ว่าความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏผลลัพธ์ในอดีตที่ผ่านมากำลังที่จะเกิดขึ้นให้คุณเห็น ไม่ว่าจะเรื่องอะไร ฉะนั้นผลลัพธ์ในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นคือการกระทำวางแผนของคุณในวันนี้แหละ ที่คุณอยากที่จะมีเงินในกระเป๋าผ่อนบ้านหมดผ่อนรถหมดหรือว่าให้มันโฟลว์ให้มันเลิกคิดในเรื่องของการเงินสักทีหรือว่าเรื่องของการงานนะคะ ที่จะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโตมา ก็จะต้องได้มาจากความสามารถของตัวเองของคุณจริงๆนะคะเรียกได้ว่าในช่วงนี้ การงานก็โดดเด่นเหมือนกันนะคะ อยากที่จะทำงานใหม่ อยากที่จะมองหางานใหม่ก็มีเหมือนกัน งานใหม่จ็อบใหม่สิ่งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ความมั่นคงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ในเรื่องของการเงินที่จะเข้ามา หรือว่าคุณอาจกำลังที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็เรื่องของการเงิน Ace of Pentacles นั่นเองนะคะ งานและก็เงินมาพร้อมกัน เพราะฉะนั้นในวันนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากที่จะจริงจังอะไรกับตัวเอง เปลี่ยนงานใหม่เริ่มงานใหม่ลงทุนอะไรใหม่ๆในตัวเอง หรือว่าคิดวางแผนที่จะทำอะไรลุยค่ะ เดินหน้าต่อไปด้วยความสุขของคุณ ไม่ว่าจะยากเหนื่อยแค่ไหนคุณมีความหวัง ไม่ว่าคุณจะท้อหรือเรื่องอะไรก็ตาม คุณจะสู้ยังไงก็ตามขอให้คุณอดทนอดใจเย็นๆไว้กับสิ่งที่ผลลัพธ์กำลังจะเกิดขึ้นนั่นก็คือความมั่นคงแล้วก็ความมั่งคั่งในชีวิตของเรื่องการงานแล้วก็การเงินการเติบโตนะคะ เรียกได้ว่าได้งานใหม่มาก็ได้เงินมากขึ้น ได้จ็อบใหม่มาก็เป็นจ็อบที่ทำให้คุณได้เงินสูงมากขึ้น หรือว่ามีจ็อบใหม่จ็อบเสริมที่เข้ามา หรือว่าได้รับโบนัสนะคะ ได้เฉลิมฉลอง กับความสุข หน้าที่การงานใหม่ หรือว่าเฉลิมฉลองเรื่องของการเงิน ได้รับการ offer โบนัสของขวัญสิ่งพิเศษ บางท่านถึงเกณฑ์ที่จะสละโสดเลยทีเดียว หรือว่าได้ออกเดทกับใครบางคนที่ที่รู้สึกว่าเป็นความรักคนรักจริงๆนะคะ ได้มาจาก ได้คนรักใหม่ซึ่งดีกว่าเดิมมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่ามากๆๆเลย แต่ว่าให้เรียนรู้รู้จักกันแบบ เพื่อนไปก่อนนะคะ ใจเย็นก่อนนั่นเองนะคะ ขอคำตอบหน่อยค่ะ กระเด็นกระดอนออกมาใบแรกเลย Success ประสบความสำเร็จแน่นอนเลย ได้รับข่าวดีเรื่องของการเงินการงานนะคะ แล้วก็ความรักครั้งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น Take action ค่ะ จะมีใครมา take action กับคุณนะ หรือว่าคุณกำลัง take action อะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง ซื้อของขวัญให้กับตัวเอง support ดูแลตัวเองค่ะ Success แน่นอน Yes ค่ะ Say yes แล้วก็กรีดได้เลยนะคะ นี่คือพลังงานของชาวราศีกุมภ์ สวยงามมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ